สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chapel อีกครั้งนะครับ เป็นรายการ Chapel ออนไลน์ในวันนี้ เราจะมาพูดถึง หัวข้อการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอให้เราได้สงบจิตใจเพื่อการอธิษฐานด้วยกันก่อนครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเวลานี้ที่เราจะได้ศึกษาร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยและการที่มีสุขภาพที่ดีขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดอวยพรให้กับเราทั้งหลายได้เข้าใจถึงหลักการที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในเวลานี้ กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แจ็ครู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเมื่อคุณพ่อของเขาได้ซื้อรถป้ายแดงคันหรูให้ รถคันนี้เป็นรถคันโปรดที่เขาอยากได้มานาน เมื่อเขาได้รับกุญแจจากคุณพ่อ เขาก็รีบที่จะขับรถออกจากบ้านไปด้วยความดีใจ เขาเหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่และวิ่งแซงรถคันอื่นๆไปเพื่อที่จะทดสอบสมรรถนะของเครื่องยนต์ของรถของเขา และเมื่อเขากลับไปถึงบ้าน พ่อของเขาก็บอกลูกชายของเขาว่า ถ้าลูกดูแลรถคันนี้ดีๆ ลูกก็จะใช้มันได้ไปอีกยาวนาน แต่แจ็คไม่ได้ใส่ใจในคำพูดของพ่อของเขา เขามัวแต่จะอวดเพื่อนๆของเขาว่ารถของเขานั้นวิ่งได้เร็วเหมือนในโฆษณา จนลืมตรวจดูสภาพเครื่องยนต์ หม้อน้ำ ลมยาง และอุปกรณ์อื่นๆ เขานึกเพียงแต่ว่าจะต้องไปเที่ยวที่นั่น จะต้องไปแวะที่นี่ให้เพลิดเพลินใจไปวันๆเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว รถใหม่สามารถที่จะทนทานต่อการใช้งานได้อย่างสมบุกสมบัน แต่มันก็เป็นเพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น และแล้วก็มาถึงวันที่รถของแจ็คถึงขีดจำกัด แจ็คต้องมานั่งอยู่บนฟุตบาท เพราะรถของเขาเสียอยู่กลางทาง จึงต้องโทรเรียกรถลากมาเพื่อที่จะนำรถของเขาส่งเข้าซ่อมที่อู่ต่อไป ร่างกายของเราต่างต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษไม่ต่างจากเครื่องยนต์เช่นกัน ปกติแล้วคนเรามักจะดูแลเครื่องยนต์และของมีค่าอื่นเป็นอย่างดี แต่ทำไมครับเรากลับปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลหรือเอาใจใส่ร่างกายของเราทำเหมือนอย่างที่แจ็คทำกับรถของเขา คนส่วนใหญ่ต่างต้องเร่งรีบออกไปทำงานโดยที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางอาหาร ตอนกลางวันก็ทำงานอย่างเคร่งเครียด พอกลับถึงบ้านก็รับประทานอาหารมื้อค่ำอย่างอิ่มหนำสำราญ แต่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ และเมื่อนอนก็นอนไม่หลับจนต้องทานยาเพื่อที่จะทำให้หลับสนิทได้ ร่างกายจะต้องทนต่อการถูกทรมานแบบนี้ได้ระยะหนึ่งเท่านั้น แต่ในที่สุดก็จะถูกโรคร้ายต่างๆรุกราน และมีอาการผิดปกติทางจิต และนั่นก็คงจะต้องเป็นเวลาที่เราจะต้องเรียกรถพยาบาลเหมือนอย่างที่แจ็คจะต้องเรียกช่างมาช่วยซ่อมรถของเขา บ่อยครั้งนักเรียนนักศึกษาไม่สนใจดูแลร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูหนังเล่นโทรศัพท์มือถือจนดึกจนดื่น การกินขนมขบเคี้ยวระหว่างมื้อและรับประทานอาหารขยะเป็นประจำ รวมทั้งการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังที่เพิ่มกำลังได้เพียงแค่ชั่วครู่ แต่ภายหลังก็ได้รับผลร้ายจากสิ่งเหล่านี้ และในระยะเวลาไม่กี่ปีร่างกายของเขาก็จะทรุดโทรมเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายของคนเรานั้นมีค่ามากกว่ารถยนต์มากมายนัก แต่เมื่อเสียแล้วก็เสียเลยและยากที่จะรักษาให้ดีเหมือนเดิมได้ และจะไม่เป็นการดีกว่าหรือครับ ถ้าหากว่าเราจะพยายามเรียนรู้ที่จะรักษาสุขภาพร่างกายของเรา ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แม้ว่าปัจจุบันวิทยาการทางด้านการแพทย์จะเจริญก้าวหน้าไปอย่างมาก แต่โรคร้ายต่างๆก็ยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเห็นได้ชัดเจนในตอนนี้ อย่างเช่นเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้แต่ละประเทศต้องปิดประเทศกันเลยทีเดียว เพราะการคมนาคมที่แสนจะสะดวกในปัจจุบันนี้ กลายเป็นตัวช่วยให้โรคต่างๆนั้นได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และเป็นวงกว้าง นอกจากนี้มลภาวะในเมืองใหญ่ๆ ยิ่งสร้างปัญหาให้สุขภาพคนเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ การที่มีสุขภาพที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยให้คนเรานั้นมีอายุที่ยืนยาว หรือรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นเท่านั้น สุขภาพที่ดียังช่วยส่งเสริมให้เรามีสมองที่แจ่มใส และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะสอบผ่าน หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานควรที่จะหมั่นดูแลเอาใจใส่ร่างกาย เพราะนั่นคือรากฐานของอนาคต จากคำสอนในพระคัมภีร์ ซึ่งพระคัมภีร์ที่เรียกว่าพระคัมภีร์ไบเบิลนั้นมีอายุประมาณ 3,500 ปี ผู้คนอาจรู้สึกว่าเป็นหลักการที่ล้าสมัยไปแล้ว แต่ในช่วงหลังๆ นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นตรงกันว่าหลักการในพระคัมภีร์เป็นหลักสุขภาพที่ดีมาก และได้ผลจริงหากปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ ดังนั้นเองขอให้เราได้มาลองดูหลักการกันว่าสุขภาพที่ดีนั้นเราจะได้จากหลักการในพระคัมภีร์อย่างไรบ้าง ประการที่1ครับ การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ นานมาแล้วก่อนที่จะมีการค้นพบวิตามินและแร่ธาตุในอาหารนั้น พระคัมภีร์ได้บันทึกว่ามนุษย์ในสมัยนั้นรับประทานอาหารจำพวกผักผลไม้และถั่วต่างๆ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าคนในยุคนั้นมีอายุที่ยืนยาวกว่าในสมัยปัจจุบันมาก ประการที่2ครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีผลเสียต่อร่างกาย อาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอนส่วนมากแล้วมักจะมีสารปนเปื้อนไขมันเกลือและน้ำตาลผสมอยู่ในปริมาณที่สูงซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจโรคความดันโลหิตและโรคเบาหวาน พระคัมภีร์ยังมีคำเตือนเรื่องของการรับประทานเนื้อสัตว์ไว้ด้วยและเมื่อไม่กี่ปีมานี้นักวิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าการรับประทานเนื้อสัตว์เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคต่างๆเช่นโรคซาร์ส โรคไข้หวัดนกโรควัวบ้าเชื้อไวรัสโควิดเป็นต้น โรคเหล่านี้ครับสามารถที่จะแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คนได้ ถึงแม้ว่าจะมีการตรวจเนื้อสัตว์เหล่านี้ก่อนที่จะมีการจำหน่ายแล้วก็ตามแต่เชื้อโรคบางชนิดก็ยังสามารถจะเล็ดลอดจากการตรวจสอบไปได้และเมื่อนำสัตว์เหล่านี้มาปรุงให้สุกโดยการย่างก็ยิ่งเป็นการก่อให้เกิดสารพิษเพิ่มมากขึ้นด้วยประการที่3ครับการใช้ชีวิตอย่างสมถะ พระคัมภีร์ได้แนะนำให้คนเรามีวันหยุดพักใน1วันใน1สัปดาห์บางคนบอกว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาพักหรอกมีอะไรเยอะแยะที่จะต้องทำหลายคนก็กล่าวเช่นนี้เขาก็ต้องล้มป่วยลงเพราะความเครียดจากการทำงานที่มากมายนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่คนเราจะต้องแบ่งเวลาในการพักผ่อนเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและด้วยอารมณ์ที่แจ่มใส ประการที่4ครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ มีคนจำนวนมากเลือกที่จะนำเอาสิ่งเสพติดและอาหารที่เป็นโทษเข้าสู่ร่างกายซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการที่เรานำขยะเข้ามาใส่ในร่างกายของเราเลย เมื่อดื่มเหล้าหรือรับสิ่งเสพติดเข้าไปในร่างกายล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายและเป็นโทษต่อเรา ทีแรกอาจจะรู้สึกดีลืมปัญหา หมดสิ้นความกังวลต่างๆแต่มันไม่นานมากครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองความรู้สึกเหล่านั้นก็จะหายไป ดังนั้นเองพระคัมภีร์ก็ได้บอกให้เราได้รู้ว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าเราไม่ควรที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาใส่ในพระวิหารหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นสิ่งเสพติดเหล้าหรือบุหรี่ต่างๆประการที่5ครับให้เรามีความสุขกับชีวิตพระคัมภีร์มียาวิเศษที่สำคัญที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆที่ช่วยให้กับเราในพระคัมภีร์ได้บอกว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่ใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เองก็ได้พิสูจน์และเห็นด้วยกับความจริงดังกล่าว จากการวิจัยพบว่าความเครียดและความเศร้าโศกทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนโรคหืดและโรคปวดศีรษะความเครียดเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเราต้องเสียชีวิตเพราะโรคหลอดเลือดในสมองตีบได้ถึง 50% และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจและโรคปอดอักเสบอีกด้วย นอกจากนี้ครับความโกรธก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายของเรา หลั่งสารที่เป็นภัยต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่คิดในแง่บวกเสมอจะมีความอิ่มเอิบในจิตใจของพวกเขาร่างกายของคนเหล่านี้จะผลิตและหลั่งสารชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าสารเอนโดฟินในร่างกายซึ่งจะสร้างพลังงานและช่วยเยียวยารักษาร่างกายให้แข็งแรงขึ้น สุขภาพที่ดีคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกได้ครับ หากเปรียบเทียบก็เหมือนกับแม่ที่มีลูกน้อยอายุ2 ขวบด้วยความไร้เดียงสาลูก อยากที่จะจับมีดมาเล่นแต่เมื่อแม่เหลือบเห็นเข้าเขาก็จะคว้ามีดเอาไว้ทันแต่เด็กน้อยนั้นก็จะร้องไห้งอแงอยากที่จะนำมีดมาเล่นแต่จะตะโกนร้องแค่ไหนก็ตามแม่จะไม่ยอมปล่อยให้ลูกเล่นมีดนั้นเพราะรักและเป็นห่วงว่าลูกจะได้รับอันตรายจากมีดคมกริบนั้นจึงหันเหความสนใจให้ลูกเล่นตุ๊กตาแทน ร่างกายของเราก็เหมือนกับเด็กน้อยคนนี้ครับ เราชอบในสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราแต่ขอให้เราคิดครับว่าหน้าที่ของเรานั้นคือเป็นเหมือนอย่างคุณแม่ที่ได้กล่าวไว้อย่าทำตามปากของเรา ให้เราหันมารับประทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ เมื่อคุณได้ตัดสินใจเลือกแล้วไม่ช้าก็จะพบกับความสุขกายสบายใจเพราะว่าการไม่มีโรคนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นลาภอันประเสริฐ ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับหลักการสุขภาพที่ประทานให้กับเราขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เรานั้นได้เห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพร่างกายของเราเพื่อเราจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวันอธิษฐานกราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน